สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเพรสจาก Channel PLAIN PLAY ตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Cursed Baby เด็กต้องคำสาปเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นช่างซึ่งจะต้องไปซ่อมสิ่งของต่างๆในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะมีเด็กต้องคำสาปอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังนั้นด้วย เรื่องราวจะเกี่ยวข้องกับอะไร รูปแบบ gameplay จะออกมาในลักษณะไหน และจะมีความน่ากลัวมากน้อยเพียงใดไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้น่าจะมาโผล่อยู่ในโถงทางเดินนะครับซึ่งนี่น่าจะเป็นประตูแรกที่เข้ามานะครับล็อกด้วย ออกไม่ได้นะครับเข้ามาแล้วก็ขังตัวเองไว้ในอพาร์ตเมนต์ผีสิงนะครับ for sure <laughs> ตัวนี้อ่านได้เหรอ มันกดยังไงครับเนี่ยอ๋อตัว E นะครับเหมือนจะเป็นจดหมายนะครับวันที่ 25 กรกฎาคม 2024 ด้วย งานแรกของนายก็คือไปซ่อมบำรุงสิ่งของต่างๆในตึกหลังนี้ให้ไปที่ห้องใต้ดินแล้วก็ไปหยิบเอาอุปกรณ์ของนายซะแล้วก็มาเริ่มซ่อมของต่างๆอยู่ที่ชั้นแรกได้เลยขอให้โชคดีล่ะจากผู้จัดการทีมซ่อมบำรุงนะครับห้องใต้ดินเหรอ ทางนี้หรือเปล่านี่ไงมีเขาเรียกว่าเป็น objective นะครับให้เราไปเช็คดูแต่ว่าซ้ายขวานี่คือล็อกนะครับเข้าไม่ได้เขาบอกว่าให้เอาไป เอาที่ซ่อมนะครับหรือว่าเครื่องมือที่ห้องใต้ดินแถวนี้ปะ มีปะ น่าจะใช่นี่ไงเจอนะฮะ หยิบมาอุ๊ย หยิบแล้วกระตุกเลยครับคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้ เหมือนจะมีให้เราไปซ่อมเป็นเครื่องปั่นไฟที่ห้อง4นะครับซ่อมท่อแล้วก็ ทำความสะอาดฝุ่นที่ห้อง1ด้วยเหรอ ห้อง1เดี๋ยวนะมาเล่นยังไงครับเนี่ย โอเคเราสามารถ เลื่อนนะครับสกรอลเมาส์เพื่อที่จะเดี๋ยวนะ ห้อง1อยู่ไหนครับเนี่ย ห้อง1มันวิ่งได้ไหมเกมนี้วิ่งได้นะครับห้อง1เหรอ3 4เดี๋ยวนะ ห้อง1หรือว่าจะอยู่ที่ ชั้นใต้ดินหรือเปล่า มีไหม เอ้า ไม่มีนี่หว่า ห้อง1อยู่ไหนครับเนี่ย หรือว่าจะอยู่ชั้น1ไหม อันนี้ชั้น1ปะ อ่ะอันนี้ชั้น1อันนี้ประตู ที่เราเข้ามานะฮะแต่ว่า ชั้นห้อง1มันอยู่ไหนครับเนี่ยอันนี้ชั้น1ใช่ปะ เดินมาตรงนี้โอเคมีห้อง1 2นะครับอยู่ตรงนี้ แทนที่1 2จะไปอยู่ใกล้ๆกับประตูทางเข้านะครับจะมาอยู่แถวนี้เลย ห้อง1นี่เรามาซ่อมท่อนะครับแล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นด้วยใช่ปะเนี่ย repair เหรอทำไมใช้คำว่า repair <laughs> น่าจะ clean หรือเปล่า อ๋อนี่ไง clean นะครับ เรียบร้อย เหลืออะไรนะ ซ่อมท่อใช่ป่ะ อันนี้หรือเปล่า นี่ไง เอาไว้จี่ท่อนะครับ เหมือนเอาไว้เชื่อมเลย แต่ว่าอะไรมันกระพริบแถวนี้ เหมือนจะอ่านได้นะครับ วันที่ 14 เดือนมีนาคม 1985 จอห์นน่ะได้ซื้อหนังสือแปลกๆมาด้วยวันนี้ เขาบอกว่าหนังสือนี้น่ะจะช่วยปกป้องพวกเรา แล้วก็มีพิธีกรรมกับสัญลักษณ์แปลกๆพวกนั้นน่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย ลูคัสน่ะร้องไห้มากกว่าปกติอีกแล้ว เป็นจดหมายจากอีฟลินนะครับ ลักษณะเหมือนเป็นไดอารี่นะเนี่ย แต่ว่าคือคนที่อยู่ห้องนี้เหรอ มันมีท่อให้เราซ่อมไหมครับเนี่ย หรือว่าจัดในนี้เหรอ อ๋อ มันเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งมีท่ออยู่ตรงนี้ น่าจะต้องมาซ่อมหรือเปล่า นี่ไง อ่าฮะ จี่ไป เรียบร้อย อุ๊ย เวลาซ่อมเสร็จเหมือนมันมี sound แบบกิ๊ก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 นะครับ ไม่แน่ใจว่าซาวอะไร แต่ว่าเหมือนจะเริ่มมีเรื่องราวให้เราติดตามครับคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นโน้ตของคุณอะไรสักอย่าง เอาไปห้อง4ใช่ปะห้อง4 ห้อง4น่าจะอยู่ทางนี้นะครับ 3 4 นี่ไง อันนี้ให้เราซ่อมอะไรนะ generator คือเครื่องปั่นไฟนะฮะ มันซ่อมยังไงครับเนี่ย เครื่องปั่นไฟใช่นี้ปะมันมีไฟฉายไหมเกมนี้ไม่มีไฟฉายป่ะคุณผู้ชม มืดมาก generator แต่ตรงนี้เหมือนจะมีให้อ่านอีกหรือเปล่าเนี่ย เดือนมกรานะครับวันที่ 12 1985 แต่เมื่อกี้ที่อ่านไปน่าจะเป็นมีนานะครับ ในที่สุดเราก็ย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหม่ในวันนี้ ดูเหมือนว่าลูคัสน่ะจะรักห้องใหม่ของเขามากเลย เรื่องราวที่ผ่านมาน่ะมันค่อนข้างยากลำบากเลยแหละ แต่ฉันก็เชื่อว่าหลาย ๆ อย่างก็จะค่อย ๆ ดีขึ้นเอง จากคุณอิฟลินอีกแล้วนะครับที่เขียนน่าจะเป็นไดอารี่ไว้นะครับ แต่มันทำไมไปกระจายอยู่ในหลาย ๆ ห้องในอพาร์ตเมนต์ครับเนี่ย นี่หรือเปล่า generator ซ่อมยังไงครับเนี่ย อ๋อ น่าจะต้องใช้ค้อนเหรอ ค้อนนี่ไง อ่าฮะ ใครก็ใช้ค้อนซ่อม generator กันครับเนี่ย เครื่องปั่นไฟอ่ะคุณผู้ชม อ่าฮะ เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมรู้สึกแปลกๆ เหมือนจะมีอะไรมาคอยจ้าเอ๋เรานะครับ เวลาที่หันกลับมาหลังจากผมซ่อมเสร็จ ตอนนี้เราต้องไปซ่อมที่ห้อง 8 นะครับ ให้ไปซ่อมเป็นผนังห้องนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ห้อง 7 ใช่ปะเป็นดินนะครับ เขาบอกว่าเป็นดิน เฮ้ย โอ้โห ใช่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ ใช่ไหม baby หรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไม่น่าใช่ Baby Shark นะครับ แล้วผมทำไงอะ่ะ คุณผู้ชม ห้อง 7 มันต้องขึ้นไปชั้นบนแน่ๆ คุณผู้ชม ไอ้หนู ไอ้หนู อย่านะ พี่มีค้อนนะไอ้หนู ยังไงวะเนี่ย ผมว่าผมโดนแน่คุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อย่านะ อย่ามาวิ่งไล่กันนะ ไม่เอานะคะ ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วไอเด็กเมื่อกี้ เด็กแมนยูเด็กแมนยู เด็กผี <laughs> ห้อง6ห้อง5โอเค ห้อง7ฝั่งนี้ไหมวะ เฮ้ย ทำไมเหมือนเกมกระตุก โหลดอะไรวิ่งได้ปะเนี่ย ฮะ ห้อง7ห้อง8โอเค ห้อง7ก่อน เปิดเข้ามา เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห พิธีกรรม พิธีเบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราดูดฝุ่นมาก่อน มา เรียบร้อย โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ เหมือนจะมีโน้ตครับคุณผู้ชม อ่านเลย ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว จอห์นน่ะเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับพิธีกรรม แล้วเขาก็เชื่อว่าลูคัสน่ะโดนคำสาป แสดงว่าลูคัสน่าจะเป็นเด็กทารกคนเมื่อกี้หรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังมากพอที่จะปกป้องลูกของฉันเลย จากคุณอีฟลินเช่นเคยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห อย่าบอกนะ ว่านี่จะเป็นพิธีกรรมที่จอห์นทำกับลูคัสเหรอ แล้วจู่ๆทำไมทำแบบนี้ครับเนี่ย อ่ะ เรา เฮ้ย มันหายไปแล้วคุณผู้ชม ไฟมันดับเนี่ย โอ้โห หายไปทั้งตุ๊กตา มันคือตุ๊กตาใช่ไหมเมื่อกี้ ผมสังเกตไม่ค่อยดี แต่ โอ้โห น่าโดนมาก ช็อตนี้ ไม่มีนะ ไปห้อง8ทำอะไรนะ ซ่อม ประตูก็ เฮ้ย โอ้โห ซ่อมอะไรนะ ซ่อมผนัง โอเค น่าจะใช้ตัวนี้ ยังไง ใคร อุ๊ย เหมือนมีเลือดว่ะคุณผู้ชม อย่า ยังไง อันนี้ไม่มีหรอก ถูกไหม ก็แค่ลมอะลมพัด เนี่ย แล้วผมก็รู้สึกหนาวขึ้นมาทันทีเลย ตรงนี้มีให้อ่านอีกแล้วนะฮะ ไหนดูซิ วันที่ 22 เดือนเมษายนนะครับ ปีเดียวกันเลย ฉันเจอจอห์นอยู่ในห้องของลูคัสเมื่อคืนนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะสวดอะไรอยู่ที่เปนอนของเขาด้วย ดูเหมือนว่าลูคัสน่ะจะกลัวมากๆเลย แล้วก็กรีดร้องออกมาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันน่ะรู้สึกกลัวมากๆเลย จากคุณอีฟลินเช่นเคยนะครับ ทำไมมันถึงเกิดให้เรื่องราวแบบนี้ขึ้นครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้ลิ้นผมก็เริ่มพันกันอีกแล้ว ซ่อมตรงนี้เหรอ ใช่ปะ ฮัลโหล มันแบบระแวงหลังตลอดเลยคุณผู้ชม ยังไง ซ่อม อ๋อไอ้นี่เหรอ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นกระจก โอ้โห ปูนไม่มีนะฮะ แต่ซ่อมได้ เพราะว่าเราเก่งมากคุณผู้ชม ยังไง เรียบร้อย หันมานี่กลัว <laughs> กลัวอะไรมาแบบ มาสวัสดี มากอดคอกันนะ ไม่เอานะ ยังไง ไปที่ห้อง9นะครับ เพื่อที่จะไปซ่อมทีวี ห้อง9ห้อง9อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เราเดินมา อันนี้56โอเค ห้อง9ขึ้นไปชั้นบนนะครับ ซ่อมทีวีใช้อะไรครับเนี่ย ห้อง9ห้อง9ติดอะไรวะ <laughs> ระแวง ระแวง99อยู่ขวามา โอ้โห มืดขนาดนี้ใครจะเข้าไปเนี่ย ฮะ บ้าแล้ว ยังไงเปิดได้ปะเปิดไม่ได้ด้วย 11 12นะครับ ไม่ใช่พิซซ่านะ <laughs> ห้อง 11 12ได้อยู่ทางนู้นปะ โอ้ไม่มีไฟฉายอะดิเป็นช่างยังไม่มีไฟฉายฮะเราเอาที่เปิดได้ปะเนี่ยสว่างไหม สว่างไหมครับไม่สว่างด้วย <laughs> โดนแน่นอนอย่า ไม่มี ไม่มีเว้ยเอาอะไรซ่อมเนี่ย เฮ้ย อะไร โอ้เสียงทีวีเหรอ น่าจะใช้ไขควงปะนี่ไง ซ่อมมายังไงเพื่อน ซ่อมเรียบร้อยอุ๊ย เหมือนจะมี รูป เรื่องราว เป็นมิวสิกวิดีโอ กะโหลกอีกแล้วช่องเอเหรออะไรเนี่ย เฮ้ย วนมาที่เดิมนะครับเหมือนจะเป็นโอ้โห เท่าที่ดูนะครับเหมือนจะมีรูปกะโหลกของคนแล้วก็รูปกะโหลกอะไรนะเขาเรียกว่าแกะหรือเปล่า น่าจะเกี่ยวข้องกับซาตานแน่นอนคุณผู้ชมแต่โอ้โห หันมากูเจออีกแล้วเนี่ย ยังไง ไอ้หนู อยากให้ลุงช่วยใช่ไหม เราชื่ออะไรเราอายุเท่าไหร่เรายังไม่รู้เลยคุณผู้ชมผมว่าโดนแน่เลยเนี่ยโอ้ยโอ้โห ยังไง ฮะ ผมพูดตรงๆนะคุณผู้ชม ผีเด็กเนี่ยเด็กผีเนี่ย ไม่ใช่เด็กแมนยูนะ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ ผมทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องนึงนะฮะก็คือโกยเถอะโยมคุณผู้ชม <laughs> มันควรจะเป็นหนังผีที่น่ากลัวนะแต่ว่าคุณผู้ชมไปลองดูได้นะครับมา ห้อง11 Generator เหรอ ห้องไหนอุ้ยเดี๋ยวนึงเจออ่านสิวันที่28เดือนมิถุนายนนะครับมันเกิดขึ้นแล้วพิธีกรรมของจอห์นน่ะมันเลยเถิดเกินไปตอนนี้ลูคัสไม่อยู่แล้วแต่ฉันก็ยังคงได้ยินเสียงลูกน้อยของฉันร้องไห้สะท้อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่เลยจากอีฟลินเช่นเคยนะครับ ยังไงนะ แสดงว่า ลูคัส โอ้โหไม่อยู่แล้วนี่คือน่าจะโดนพิธีกรรมนะครับจากคุณพ่อซึ่งน่าจะคือจอห์น ทำอะไรสักอย่างไปใช่ไหม นี่ใช่ปะ generator ใช้อะไรซ่อมนะค้อน ใช่ปะค้อน อ่ะซ่อมมา ถูกต้องไหม แล้วเราจะไปซ่อมท่อที่ห้อง12นะครับ อย่านะหันมาอย่าเจออะไรนะไม่เอานะ ซ่อมท่อนะครับ ซ่อมท่อนี่ปกติเขาใช้คือมันก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ ถ้าเกิดว่ามันเป็นท่อพลาสติกก็จะว่าไปอีกเรื่องหนึ่งท่อ PVC นะฮะท่อน้ำไทย แต่ว่า ท่ออยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เป็นกล่องไม้ว่ะ อ่าฮะ ท่ออยู่ในนี้ไหมครับ สวัสดีครับท่อนี่ไงเจอแล้ว มา ซ่อมไป เรียบร้อย จากนั้นหันมาโอ้โหจังหวะหันเนี่ยผมว่ามันน่าโดนมากเลยคุณผู้ชม ไปห้อง16เหรอ ห้อง16นี่ต้องขึ้นบันไดกี่ชั้นครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรกระพริบแถวนี้ อ่านได้ใช่ไหมเนี่ยนี่ไง วันที่10เดือนกรกฎาคมลูคัสน่ะแทบจะไม่เล่นของเล่นอีกแล้วรถไฟที่ทำมาจากไม้น่ะก็ถูกวางอยู่ตรงนั้นมันทำให้ฉันเสียใจมากเลยที่เห็นเขาเป็นแบบนี้จากอีฟลินนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมวันที่มันเดือนกรกฎาคมก็คือเดือน7ปะ ไหนบอกว่าลูคัสไม่อยู่แล้วมันหมายความว่ายังไงวะคุณผู้ชม หรือว่า ไม่อยู่แล้วนี่คือมีอะไรมาแทนที่ร่างหรือเปล่าวะ ไม่เข้าใจ หรือว่าผมจำเดือนจำวันที่ผิดหรือเปล่า ฮัลโหล16ใช่ปะ14 13นั่นน่าจะเป็น15 16อ๋อ ชั้นนี้เหรอเดี๋ยว เมื่อกี้มันชั้นเท่าไหร่วะ แต่ตรงนี้มีให้อ่านนะครับอ่านแป๊บหนึ่ง15 กรกฎาคมลูคัสน่ะเคยหยิบเครื่องบินไม้ของเขามาบินเล่นไปทั่วอพาร์ตเมนต์เลยแต่ว่าตอนนี้น่ะมันก็ถูกวางอยู่ตรงนั้นไม่มีใครไปแตะต้องราวกับว่ารอให้เขากลับมาเล่นมันอีกฉันน่ะภาวนาว่าขอให้พิธีกรรมนี้น่ะมันได้ผลนะเพื่อที่จะให้เขาไปอย่างสงบสุขเหรอจากอีฟลินนะครับสรุป มันพิธีกรรมอะไรยังไงวะ หรือว่า ลูกไม่อยู่แล้วแต่ว่าแม่อาจจะยังเห็นลูกอยู่หรือเปล่า ไม่เข้าใจไม่แน่ใจเหมือนกันคุณผู้ชม แล้วเหมือนแม่จะทำพิธีกรรมช่วยลูกเหรอ15 16นะครับมา โอ้โห ห้องมืดอีกแล้วเนี่ย นะโอ้โห แล้วไปซ่อม machine นะครับเครื่องอะไรสักอย่างซึ่ง โอ้ยมืดมากเลยนะฮะตอนนี้เฮ้ย โอ้โห ออกได้ไหม ออกไม่ได้ด้วยใครไม่รู้มาล็อกไว้ไอ้หนู อย่านะ โอ้โหนี่มัน เพื่อนไม่เอาไม่ใช่เพื่อนแล้ว เฮ้ยนาย ปีเตอร์พาร์เกอร์เฮ้ย โอ้โห ไปไปไปรีบไป รีบไป โอ้ยแล้วอยู่ดีก็มากรีดอัดหน้ากันไอ้นี่ก็มืดไม่หยุดเลยนะฮะยังไงเฮ้ย อะไรวะ แต่มันเป็นทางแบบนี้ จู่ๆทางก็กว้างนะฮะโอ้โหเฮ้ยอย่าดับ อย่าดับ <laughs> ไม่เอา อย่าดับดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เด็กแมนยูเด็กลิเวอร์พูลไม่รู้แหละตอนนี้ อย่าตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ขอแสงสว่างหน่อยอุ้ยไม่เอาไม่ดับ มีอะไรตามหลังมาไหมเนี่ย ฮะ อุ้ยหันไปไม่ได้มืดเลยนะฮะเอาอีกแล้วมืดอีกแล้วเนี่ย อะไรอุ้ยกระตุกกระตุกครับคุณผู้ชม หาไฟฉายโอ้โหเปิดมา หาไฟฉายเหรอฮะไหนปิดไปเลยนะ หาไฟฉายเหรอก็ไม่มีนะทางเนี้ย ทางนี้เหมือนจะมีชั้นเฮ้ย ไฟฉายปะเนี่ย นี่ไงหยิบมาเอาหยิบไฟฉายปุ๊บอุ้ยกระตุกกระตุกโอ้โห ไฟฉายอาถรรพ์นะครับยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับกระตุกหนักมากเลยตอนนี้แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีอะไรเนี่ยของเล่นเหรอ เหมือนจะเอากระตุกใหญ่เลยนะครับช่วงนี้แต่ตรงนี้อ่านได้หยิบมาก่อน วันที่1สิงหาคมนะครับฉันน่ะพยายามเก็บรวบรวมของเล่นของลูคัสมีรถไฟมีเครื่องบินแล้วก็มีม้าแต่ฉันก็เก็บรวบรวมไม่สำเร็จสักทีบางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังอยู่ที่นี่อาจจะรอการปลดปล่อยให้เป็นอิสระอยู่โอ้โหจากคนอีฟลินนะครับอย่าบอกนะว่า เราจะเฮ้ย โอ้โห เปิดประตูนะครับต้อนรับเลยน่าจะต้องไปหาใช่ปะเนี่ย3อย่างนะครับมีรถไฟม้าแล้วก็เครื่องบินที่ทำมาจากไม้ถูกไหม ตอนนี้เราเหมือนจะมีโอ้โหไฟฉาย เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยห้องกว้างมากคุณผู้ชม โอ้ยซ้ายขวา ขวาเหมือนจะมีโต๊ะนะ ผมไปไหนดีวะ โอเคผมออกขวาก่อนได้ปะลักษณะเหมือนเขาวงกตเลยคุณดูดิ เฮ้ย อย่านะมึงนะ มันจะมีตัวอะไรมาวิ่งไล่เราไหมคุณผู้ชมคิดว่าไงครับ ถ้าคิดว่ามีอะไรมาวิ่งไล่เราเฮ้ย อะไรวะนะแป๊บนึงนะฮะตรงนี้มา เฮ้ยเจอโอเคหยิบมา1อันยังไงเป็นก็เรียกว่าเป็นเทรนนะครับหรือว่าเป็นรถไฟขวามาดิ ยังไง ขวามาให้สุด เหมือนจะตันแล้วว่ะคุณผู้ชม เหมือนจะตันแล้วเฮ้ยอะไรอะ อะไรมันแวบไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกอีกแล้ว เนี่ยดำๆคุณผู้ชม อะไรวะนะ อย่าบอกนะ เด็กมาวิ่งไล่เราวะเนี่ย โอ้ยแล้วผมก็ขวามาจนสุดนะฮะเหมือนจะเจอดิเจอบอกเลย เหลืออีกแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะอะไรวะเนี่ย มันจะเป็นขวดน้ำว่ะ ผมจะ มุดโอ้โหลงทางเฮ้ย ชิบหายไอ้หนู อย่าไอ้หนูอย่าไม่เอาอย่ามาทำลุงเลยอย่าโอ้โหเดี๋ยวผมหลงทาง เนี่ย โอ้ยมันอยู่นู่น เดี๋ยวเมื่อกี้ผมมาจากทางไหนวะ เฮ้ยเนี่ยมันตามไม่เว้นเลยมันตาม อุ้ยเหมือนจะเจอกลับมาที่เดิมเหรอ เดี๋ยวอันนี้ใช่ safe house หรือเปล่าผมเอาของกลับไปเก็บก่อนได้ไหมอุ้ยแป๊บหนึ่งกระตุกอีกแล้ว ตามไหมเนี่ย มึงอย่าตามกูนะ เหลืออันนึง เหลือม้าคุณผู้ชมเหลือม้า ม้า เมื่อกี้ผมออกขวาใช่ปะ ผมออกซ้ายได้ไหมรอบนี้ มันเข้ามาไม่ได้ใช่ปะห้องนี้เนี่ย ไม่รู้นะ ไม่รู้แหละ ออกซ้ายบ้างดิ ยังไง โอ้ยมันไล่จริงเนี่ย บอกแล้วว่าผมเห็นอะไรดำๆ ใช่อีกปะน่ะ เฮ้ย เหมือนจะใช่ แล้วมันเลี้ยวซ้ายว่ะเรายังไม่ได้ออกซ้ายเลย มันไปเฝ้าของหรือเปล่าวะ ฮะ มีไหมเนี่ย แล้วมันเงียบมากเลยอ่ะ ผมไม่รู้มันอยู่ไหน เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้หนูไปไหน ไปไหนแล้ววะ อย่านะเว้ย โอ้ยมืดมาก มีโต๊ะตรงนี้ ไม่มีของนะ โอ้ตายตายตาย กดดัน กดดันขั้นสุดผมจะวิ่งซ้ายมาให้สุด ฮัลโหล มีของไหมคะ มีให้เราไหมสักอันก็ได้นะ เหลืออันเดียวเนี่ย มีตู้ มีของไหมวะน่ะ ไม่เจอ มา ซ้ายมาให้สุดเจอฉัน แต่ไม่เจอของ โอ้ตายละ ไปอยู่ไหนเนี่ย ฮะ โอ้ย อย่านะ เฮ้ย ไอ้หนู มาปะเนี่ย ซ้ายมีปะเฮ้ยมันจะมีว่ะคุณผู้ชม เราเก็บมาแล้วเราจะวนกลับไปขวาสุดเมื่อกี้เราออกซ้ายมาถูกต้องไหม มา เราจะกลับไปที่ประตูที่มีแสงสว่างทางขวาใช่ปะอุ้ยยังไม่เจออีกเหรอเฮ้ยนู่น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  มึงอย่ามาดักหน้ากูนะไอเด็ก ไอเด็กแมนยูอย่าเอ้ยใช่ปะนะไม่ใช่ ยังไง ถึงไหม ถึง ไม่มีนะ มา ยังไง จบหรือยัง ปิดประตูไปเลยนะ อุ้ย โอ้โห เปิดประตูต้อนรับ เรียบร้อยหรือยังเนี่ย ปิด ให้เราออกไปจากตึกนี้นะครับ โอ้โห แล้วขึ้นมาสักไกลเลย เฮ้ย แสดงว่ามันยังไล่เราหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ ยังไล่อยู่หรือเปล่า เอาเดี๋ยว กูไปยังไงเนี่ย หรือว่าทะลุได้ปะเฮ้ย เหมือนจะทะลุได้ป่ะคุณผู้ชม เหมือนจะทะลุได้ โอ้ย หนีหนี หนีเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฮะ อะไรอีกวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ฮะ เหมือนจะเป็นรูปครอบครัวเหรอ อ่านได้ใช่ไหม ดูสิ วันที่1สิงหาคมนะครับ ขอบคุณมากสำหรับสิ่งที่คุณทำ ฉันน่ะเก็บรวบรวมของเล่นของลูคัสได้ไม่ทันเวลา แต่พวกคุณน่ะสามารถทำได้ ในที่สุดลูกของฉันตอนนี้ก็จากไปอย่างสงบสุขแล้ว ฉันเองก็เช่นกัน ลาก่อนนะ ขอบคุณจากอีฟลิน แสดงว่า คุณอีฟลินก็น่าจะไม่อยู่แล้วหรือเปล่าวะ แต่ตอนเนี้ย เราจะได้จากไปอย่างสงบสุขหรือเปล่า หมายถึงออกจากที่นี่อะคุณผู้ชม ทำไมเพลงมันเล้าหรือวะ ฮะ ลงได้ไหม ลงได้ลงได้ไม่มีอะไรตันเนี่ยไม่มีอะไรตัน มายังไง ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งอีกเหรอวะอันนี้ชั้นหนึ่งหรือยังวะเนี่ย น่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ย3 4แล้วก็นี่ไงประตูทางออกคุณผู้ชมเปิดประตูเราจะออกไปอย่างสงบสุขเอ้ยเดี๋ยว ใช่เปล่าวะเนี่ย ใช่ไหม อันนี้ทางออกเหรอ ทำไมมันฮะอุ้ย ไอเด็กผี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Cursed Baby ก็ถือว่าเป็นเกมสยองขวัญสั้นๆที่ก็มีเรื่องราวให้เราได้ติดตามชมนะครับแต่ว่าผมก็ค่อนข้างที่จะสับสนเหมือนกันว่าเรื่องราวหรือว่าจุดเริ่มต้นของความผิดปกติความแปลกที่เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยมันมาจากอะไรจากที่เราตามอ่านมาจากไดอารี่ที่อีฟลินเนี่ยเขียนไว้เหมือนว่าครอบครัวนี้นะครับมีอยู่3คนพ่อแม่ลูกแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่นี่แล้วก็มีวันหนึ่งที่จอห์นกลับมาพร้อมกับหนังสือแปลกๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมแล้วก็สัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ดูเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะไปทำพิธีกรรมนะครับไปทดลองอะไรบางอย่างกับลูกของตัวเองที่เป็นน่าจะเป็นทารกอยู่ด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆนะครับเกิดขึ้นกับลูคัสซึ่งก็ยังเป็นเด็กอยู่ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรมาเข้าสิงมาครอบงำหรือเปล่าทำให้เขาเนี่ยมันจะกลายเป็นปีศาจไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันและก็ดูเหมือนว่าแม่ของเขาที่ชื่ออีฟลินเนี่ยก็น่าจะหาวิธีมาปลดปล่อยลูกของตัวเองนะครับแต่ก็เหมือนจะทำไม่สำเร็จจนกระทั่งเราซึ่งเป็นช่างซ่อมเนี่ยเข้าไปเจอแล้วก็เหมือนจะช่วยได้นะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วที่เราทำไปเนี่ยมันสำเร็จหรือเปล่าถ้าเกิดว่าสำเร็จเนี่ยทำไมตอนจบมันออกมาในลักษณะที่ว่าเราก็โดนผีเด็กหักคอเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมไปพลาดอ่านไดอารี่ของอีฟลินที่จุดไหนจุดหนึ่งของ map หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันโดยรวมของเกมนี้เนี่ยผมชอบบรรยากาศของเกมนะครับมันมีความวังเวงมีความเงียบที่ทำให้เรารู้สึกกดดันได้ว่ามันอาจจะมีอะไรแปลกๆทุกครั้งที่เราซ่อมของเสร็จนะครับแบบว่าซ่อมเสร็จหันมาเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าวะเพราะว่าเราก็ได้ไปรับรู้เรื่องราวนะครับความแปลกประหลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์นี้จากไดอารี่ในแต่ละแผ่นที่เราไปตามอ่านก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Cursed Baby เด็กต้องคำสาปขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยติชมเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมอัดอยู่ในสถานที่ใหม่ซึ่งผมก็จะได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับว่าผมจะมีการโยกย้ายที่อยู่นะครับเล็กๆน้อยๆเสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเสียงจะออกมาดีเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ก็หวังว่าจะเป็นอย่างหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ